บางคนก็ ค้านจนลืมไปว่า ตัวเองคือส่วนหนึ่งของต้มยำกุ้ง จริงๆแล้วเนี่ย Digital Wallet มี เป็นการยิงนกสามตัว ด้วยกระสุนนัดเดียว อันแรกคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ เราจำเป็นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ ประเทศเราโตช้ามานาน จี ดี พี น้อยน้อยกว่าคนอื่นทั้งหมดโดยเฉลี่ย เพราะหนึ่ง มันไม่มีเงินในระบบเพียงพอ แบงก์ชาติก็มีหน้าที่ไม่อยากให้แบงก์พาณิชย์เดือดร้อน เพราะว่าถ้าเงินเยอะเดี๋ยวแบงก์พาณิชย์ขาดทุน ก็ดูดออก แบงก์พาณิชย์ก็ สบายดี ซื้อบอนด์แบงก์ชาติไป จะได้ไม่ต้องปล่อยกู้เพราะว่าเศรษฐกิจไม่แน่นอนนี้ปล่อยกู้เดี๋ยวเป็นหนี้เสียทำไง แต่จริงๆแล้วมันควรจะทิ้งเงินไว้ให้กับระบบพาณิชย์สักส่วนหนึ่ง เพื่อให้เขาใช้ความพยายาม ในการไปช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ไปช่วยเหลือนักธุรกิจ แต่ตรงนี้ ก็ ความพอดีต้องหาความพอดีไม่ได้บอกว่าไม่ไม่ให้ดูด แต่ว่าต้องมีความพอดีว่าให้แบงก์พาณิชย์ได้ทำงานได้ใช้ความพยายามในการช่วยเศรษฐกิจบ้าง นะครับเพราะฉะนั้น พอมองเห็นว่าเงินมันไม่พอ รัฐบาลก็จึงจะกระตุ้นเศรษฐกิจ ทีนี้กระตุ้นเนี่ยทำไมถึงใช้ดิจิทัลวอลเล็ตทำไมไม่เป็นเงินสด แต่วันนี้ต้องเป็นยังไงเดี๋ยวขอเล่านิดนึงว่า ดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย จริงๆแล้ว ข้างหลังบ้านเนี่ย คือระบบบล็อกเชน ซึ่งมี smart contract หรือมีการควบคุมการใช้เงินได้ได้ เช่นว่าให้ใช้ในเขตนี้ อำเภอนี้ให้ซื้อของประเภทนี้ไม่ให้ซื้ออย่างอื่น เพื่อให้การกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นแม่นยำ